สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อาจารย์เจษฎ์ย้ำมลพิษทางอากาศส่งผลมะเร็งปอดจริง เรื่องนี้ไม่ควรมองข้าม จากกรณีหมอกฤตไทเจ้าของเพจ เฟซบุ๊กสู้ดีวะ ซึ่งเป็นผู้ที่กำลังต่อสู้กับโรคมะเร็ง ซึ่งเจ้าตัวป่วยเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้าย ทั้งๆที่อายุยังน้อย ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งคงจะหนีไม่พ้น มลพิษทางอากาศฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่หลายคนมักจะมองข้ามไป ล่าสุดทีมข่าวไทยนิวส์ออนไลน์ได้สอบถามไปยังอาจารย์เจษฎ์ ดอกเตอร์เจษฎา เด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยอาจารย์ได้เปิดเผยว่าต้องขอแสดงความเสียใจ และขอให้กำลังใจกับคุณหมออย่างเต็มที่ด้วย เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับสภาพอากาศในบ้านเราได้ดีเลยทีเดียว ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของคนไทย อย่างคุณหมอที่อยู่เชียงใหม่ ซึ่งเราเคยคิดว่าเชียงใหม่น่าจะอากาศดี แต่ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเชียงใหม่มีปัญหาด้านมลพิษทางอากาศ เรื่องฝุ่นควันค่อนข้างรุนแรง และเป็นตลอดทั้งปี แม้ว่าจะออกกำลังกาย ร่างกายเข้มแข็ง ดูเป็นคนหนุ่มสาว แต่ก็มีโอกาสเสี่ยงจะทำให้ป่วยหนักได้ผลกระทบจากเรื่องมลพิษทางอากาศผู้ใหญ่เองก็สามารถเกิดได้เช่นกัน ทุกเพศทุกวัยได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด อาจจะเกิดปัญหาที่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร มีปัญหาเรื่องสุขภาพ สุขภาพหัวใจ โรคที่เกี่ยวกับสมองขาดเลือด สโตรก สุขภาพทางระบบทางเดินหายใจ แน่นอนเรื่องของโรคมะเร็งเกี่ยวกับปอด และโรคเรื้อรังอื่นๆ รวมทั้งสุขภาพจิตก็มีปัญหาได้จริงๆแล้วผลกระทบเรื่องพวกนี้มันคือเกี่ยวกับเรื่องของมลพิษทางอากาศได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือไม่ว่าจะเป็นก๊าซพิษในอากาศ ไนโตรเจนไดออกไซด์ เป็นผลของการใช้รถยนต์ยานพาหนะ แม้แต่ก๊าซโอโซน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราเข้าใจผิดว่าเป็นอากาศที่ดี แต่จริงๆแล้วไม่ใช่มันเป็นก๊าซพิษ ซึ่งเป็นผลกระทบอย่างหนึ่งที่มาจากเรื่องของอุตสาหกรรม เรื่องเหล่านี้ชัดเจนว่าส่งผลต่อสุขภาพมากๆหลายคนบอกไม่ได้สูบบุหรี่ รักษาสุขภาพมาโดยตลอด มีคำถามว่าทำไมถึงเป็นมะเร็งปอด ส่วนหนึ่งก็เพราะตัวมลพิษในอากาศมันเข้าไปและกระตุ้นให้เกิดการอักเสบในเนื้อเยื่อในปอดได้ ยิ่งใครมีพันธุกรรมที่มีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้เกิดมะเร็ง ก็ยิ่งมีโอกาสเป็นมากขึ้น ก็คงต้องทั้งสองทาง ช่วยกันทำยังไงให้มลพิษทางอากาศน้อยลง การเผาไหม้ทางการเกษตรให้มีความจำกัดมากขึ้นการใช้ยานพาหนะ เชื้อเพลิงต่างๆลดน้อยลง อาจจะมุ่งไปที่เรื่องของไฟฟ้ามากขึ้น และอาจจะป้องกันตนเองด้วย มีความตระหนักว่ามันมีอันตรายนะ ไม่ใช่ว่าแค่สูดดมธรรมดาก็อยู่ได้ ต้องรู้ว่าต้องจัดการยังไง การใช้หน้ากากอนามัย การใช้เครื่องฟอกอากาศให้รู้ว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นแล้วครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ